นี่ถ้าเกิดเป็นมีนักธุรกิจอยากจะ test ที100 ลำ200 ลำอะไรนี่ คุณมีไหมเอางี้ดีกว่าเผื่อบางคนบอกว่าโอ้ไผ่ชนิดนี้แข็งแรงที่สุดในโลก แต่ว่าลองมาดู test กันหน่อยนี่มีของไหม
อ่า หลักร้อยลำนะถ้าตัวหนามน้อยแล้วก็สเปคเนี้ย
อันนี้ในหัวเก๋นะครับ
อ๋อ ครับครับสวัสดีครับ
อันนี้ปลูกเป็นไงเราว่า
นี่ ดูที่เสื้อได้ข้างหลัง <laughs> ไม่มิสเตอร์เค
นี่ นี่โอ้นี่เป็นอะไรเขาเรียกอะไรนะเป็นมอเตอร์ครอส
อ๋อทีม enduro ใช่
มิสเตอร์เค Bamboo มีวูฟอะไร Enduro
อ่าหมาป่า
หมาป่านี่เป็นแต่ละคนนี่มีชื่อต่างหากหรือว่าเป็นทีมเลย
<laughs> เอาเป็นทีมแต่ว่านี่ชื่อแต่ละทีมแต่ละ
เหรอ อ้าวทีนี้มาตอนนี้กี่ปีแล้วเนี่ย
ก็8-9 ปีแล้วอะครับผม
8-9 ปีเรานึกว่า 7เอา8-9
ครับครับ
ปีแล้วนะ
ใช่รุ่น ใช่ใช่ตัวนี้ช้ากว่าเพื่อนเพราะผมมาปลูกทีหลัง
8 อ๋อเหรอ
ปลูกแซมทีหลังประมาณนั้นแหละ7-8 ปีฮะ
7-8 ปีนะแล้วดูหน่อปีหนึ่งนี่เคยนับไหมว่าถ้าเกิดเป็นทางการณชั่วโมงนี้ปัจจุบันนี้น่าจะเกิน5มั้งน่าจะเกิน 5เราลองนับดูก็ได้
ครับ ก็ ใช่ใช่ใช่อ่ะเนี่ยถ้านับไอ้ไซส์นี้ก็หนึ่งสองสามสี่ ห้านู่นหนอบิน
แล้วมันก็มีเล็กๆเข้ามาก็6 นับไปด้วยหรือไม่เอา
หก เอาเราตีว่าหกแต่พี่
อ๋อ
หนึ่งสองนั่นลำใหญ่นะ
อ่ะ
ลำเล็กไม่นับอ่ะ
อ่ะ
สามสี่ ห้าหกก็คือปีเนี้ยที่มีกาบหุ้มเนี่ย
อ่ะ
ปีนี้
อ๋อของใหม่ทั้งนั้นเลย
ใช่ที่เนี่ยกาบยังไม่ ทิ้งอ่ะยังไม่ทิ้งกาบอ่ะ
ตัวนี้ลำนี่ดูจากลักษณะนี้นะลุงไม่ได้วัดแต่มองด้วยสายตานะคุณน่าจะ
4 นิ้ว
เก่ง 4 นิ้วเกินอยู่แล้วนะ
<laughs> เรา
แต่ผมว่าเข้า5 นิ้วแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
ฮะ
สี่ห้านิ้วอ่ะครับผมเราตี4
5 นิ้วอ่ะ
นิ้วเดี๋ยวสคบฟ้อง
<laughs> โฆษณาเกินจริงอ่ะไม่ผมดูแล้ว5เนี่ยอย่างเงี้ยแต่ 4 นิ้ว5 นิ้ว
ใช่ใช่ ได้ได้ ห้านิ้วได้อยู่ฮะ
อย่างนี้เอาเรื่องราคาเลย
ครับ
นี่ถ้าเกิดเราเปิดกันจริงจังมีแบบเขามาตัด แล้วเขาซื้อปริมาณด้วย
ครับ
เปิดอยู่เท่าไหร่เขามาตัดนะไม่ใช่คุณตัดเอง
เขา เขามาตัดห้า
แล้วก็ซื้อไม่ใช่2 ลำไม่ใช่ก็เอาเป็นหลักร้อยลำล่ะ
ก็ ถ้าเชิงธุรกิจจริงๆเอาผมมองว่า
ตัวนี้จะปล่อยเท่าไหร่
เอาเราคิดแบบ นั่นก่อนนะลำละร้อยถ้าลำละร้อยกอหนึ่งก็500ต่อปีละ
อุ้ย
อ่าตี
ถูกจัง
ต่ำๆนะเอาเรา
ถูกจังนะนี่ฮะ100 บาทนี่อันนี้คอมเมนต์จากลุงนะถ้าไม่ถูกจังหรือว่าแค่นี้ก็เพื่อให้เดินได้
อยู่ เรามองว่าให้มันเดินได้เชิงธุรกิจจริงๆอ่ะก็คือ
อ๋อ
พี่ตัดไม่ นั่นไปตรงที่ว่า กอละ 500ผลตอบแทนกอละ500
ลำ
ไร่เราตีเป็นผลตอบแทนต่อไร่ก่อน ไร่
500 บาทต่อกอ
ต่อกอไร่ ไร่หนึ่งเนี่ยตีว่าสัก50 เอาผม
ตอนนี้ไร อันนี้เราปลูกระยะอะไร6 คูณ 6 ไหม
ห่าง อ่ะหกหกหกตีว่า50อ่ะพี่
6 6 ตี50ลำไป50กอไป
50กอละ 500 25,000
แล้ว 500 25,000ตีบุรียางนะตอนนี้ยางได้ประมาณเท่าไหร่คุณน่าจะรู้ยางพารา
ยางไม่เกินหมื่นนะ
ไม่เกินหมื่นหมายความว่าเจ้าของทำเอง
ด้วย เจ้าของทำเองก็ประมาณ10,000หรือว่าไม่ถึง 7-8 พันก็ยางมัน60 บาทตีเฉลี่ยนะปีนี้ถ้า60 บาทเอาตีว่าเอา200-300 300 6 38 18,000 18,000ต้องตีว่าค่าใช้จ่ายอะไรก็ถ้านั่นก็น่าจะเหลือสัก15,000
15,000นี่คือสูงสุดแล้วนะเนี่ย
15,000กรีดเองนะ
กรีดเองนี่คือสูงสุดเลย
ไม่คิดค่าแรงตัวเองแต่ถ้า 15,000แล้วเราแบ่งลูกจ้าง ก็น่าจะเหลือสัก
7-8 พัน
7-8 พันฮะใช่ใช่ใช่
นี่คือยางปาล์มเราขออนุญาตหน่อยคือไม่ได้ไปบูลลี่หรือว่าอะไร
ยัง อ่ะปาล์
ปาล์มนี่ตอนนี้ประมาณไร่หนึ่ง
มตอนนี้นะ8 บาท8 บาทแต่ว่าเฉลี่ยจริงมันมีสวิงน่าจะอยู่ประมาณ5 บาท5 บาทที่ผ่านมาราคามันสูงเพราะว่ามันแรงก็ปาล์มหนึ่งผมว่าประมาณ3 ตัน2 ตัน 5 3 ตัน
แล้วเหลือ
35ก็
ยังไม่เหลือได้รับเงิน
35 ก็15 15,000 15,000
15,000นี่ยังไม่หัก
ไม่หักหักแล้วก็น่าจะเหลือหมื่นนิดๆแต่ช่วงนี้นะคือราคามันดีไงพี่ก็น่าจะหมื่นหนึ่ง
อันนี้ได้ดี อ๋อ อ้าวแสดงว่าถ้าคุณแบบเขาเรียกว่าตีต่ำๆนี่นะไอ้นี่ดีกว่า2
อันนี้
เท่า 3 เท่า
ก็ถ้าขายได้อะนะมันดีกว่าพี่
แล้วโอกาสอะความรู้สึกของคุณเลย
อ่ะ ครับ
ทำไมจะขายไม่ได้เขาลำมันใหญ่ขนาดนี้ดีกว่าไผ่ตรงหม้ออีกเนี่ยหรือว่า
ตอนนี้ไผ่ตรงคือผมก็เทียบราคาไผ่ตรง ใหญ่ๆ
ผมไปถามมา 500นะ800ยังมีเลยแต่เขาก็หน้า7นู่นน่ะหน้า6หน้า7
ตรงหม้อนะ มาราคาซื้อขายจริงไผ่ตรง ในสวนถ้าเจ้าของสวนนั่นอ่ะเขาซื้อกันไม่ข้ามลำละร้อยเหมือนกันนะพี่
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่เพราะว่าค่าจัดการมันยากไงครับพี่
อ๋อนี่มันเป็นแปลงนี้มันก็ง่าย
คือ ใช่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 
มันเข้ามาตัดง่าย
ลำไซส์เนี้ยถ้าตัดได้เสร็จแล้วถึงหน้าร้านที่ใช้งานอ่ะอย่างน้อยต้องมี250อ่ะพี่
อันนี้ความยาวสมมุติเราตัดกันเต็มที่เลยนะยาวเท่าไหร่เนี่ย6
ครับ
เมตรเกินไหมหรือว่าประมาณ
ผมมองน่าจะ6 เมตรที่พอมาตรฐานใช้ได้อยู่อะคือมาตรฐานแบบ เสมอต้นเสมอปลายอ่ะพี่
นี่6 เมตรได้
6 เมตร
นี่ถ้าเกิดเป็นมีนักธุรกิจอยากจะ test ที100 ลำ200 ลำอะไรนี่คุณมีไหมเอางี้ดีกว่าเผื่อบางคนบอกว่าโอ้ไผ่ชนิดนี้แข็งแรงที่สุดในโลกแต่ว่าลองมาดู test กันหน่อยนี่มีของไหม
หลักร้อยลำนะถ้า ตัวหนามน้อยแล้วก็สเปคเนี้ย ต้องเช็คดูก่อนน่าจะมี
100 ลำนี้น่าจะได้ไหม
เพราะ ได้ เพราะว่าแปลงนู้นด้วย
น่าจะ100 ลำนี้น่าจะไหวนะ
ได้เพราะว่าต้องเอาลำแก่นะ
เออนั่นน่ะสิ
ผมก็ไม่กล้าปล่อยลำอายุอย่างเนี้ยไม่ได้อยู่ ก็คือลำตีว่าลำ4 นิ้วอ่ะถ้าสเปค4 นิ้ว100 ลำมีได้อยู่อะ
มีของอยู่แล้วก็เมื่อกี้บอกแค่100
ใช่
บาทเองเหรอทำไมถูกจัง
อ่า
หรือว่าราคานี้
ใครใครใครแบบ ใครคิดว่าถูกซื้อเลย
มาซื้อเลย
<laughs> ใช่ใช่
ไม่ลุงเองเรามองว่าถูกนะ
ใช่ ใช่
ลุงเนี่ยมีความรู้สึกว่าถูกเพราะว่าลุงไปเที
ถูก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 
ยบกับไผ่ตรงไงไผ่ตรงประจีนมันบอก5
เอ่ อ
นิ้วก็500อ่ะ
ราคาขายอะพี่คืออันเนี้ยมีความคลาดเคลื่อนกันหลายอย่างก็สมมุติ ผมขายลุงไป100เนี่ยลุงไปขาย250ลุงอาจจะขาดทุนนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
อ้าวลุงต้องตัดอ่ะลุง
อ๋อหมายความว่าค่า
ค่าขนส่งค่าจัดการใดอีกเยอะฮะ
ใช่ใช่ใช่มันต้องมีดึง
ตัดต้องใช่ มันไม่ใช่แค่ตัดตรงนี้ให้ขาดไงพี่
มันต้องบวกไปด้วย
คือตัดแล้วต้องเอาออกอะไรอย่างเงี้ยก็ส่วนใหญ่
ขึ้นให้เขาด้วย
ที่ผมรู้ตัดเนี่ยน่าจะนิ้วละ10 บาท
ค่าจ้างอะนะ
ครับ
5 นิ้ว
ลำ3 นิ้วก็ลำละ30
อ๋อ4 นิ้วก็40 5 นิ้วก็ 50 ประมาณนั้น
ใช่ใช่ใช่ ใช่แต่ว่าอันนั้นอ่ะมันเป็นไผ่ที่ตัดยากกว่าตัวนี้เช่นซางหม่นในป่าต้องดึงมาชักลากอะไรอย่างเงี้ยแต่ของผมเนี่ยถนนอะไรอย่างเงี้ยมันก็
ชักลากมา มันเป็นแปลง ง่าย
ถูกกว่าจัดการง่ายตรงเนี้ยจริงๆอ่ะถ้าใช้เครื่องอ่ะปื๊ดเดียวก็ขาดแล้วแต่ว่าชักลงน่าจะง่ายแต่ถ้าผมเคยไปตัดไผ่ตรงอ่ะไผ่ตรงเนี่ยชักลงอ่ะจะยาก
ตัวนี้เทียบกับไผ่เก้าดาวที่คุณมีนี่นะเอาให้ศาสตร์ดูหน่อยก็ได้มีอยู่กี่ตัวที่มีนะปัจจุบันตอนนี้ที่มีอยู่ปัจจุบันเราจะถามคำนี้ว่าถ้าให้เลือกอันเดียวกันคุณเลือกอะไรมีกี่ตัวก่อนอันดับแรกคุณมีเก้าดาวกี่ตัว
ไป ติด ติด ครับ อ่า มีโคลัมเบีย
โคลัมเบีย
มี หนามน้อยมีสองส
หนามน้อยคือตัวนี้ สองีสี
มีแสงจันทร์ มีเก้าดาว
แสงจันทร์ หลวง
หลวงหรือว่าชาโคเอซีดอาร์เจนตินา
มี 5 ตัว
อ่ะ มีห้าตัว
ให้เลือกตัวเดียวคุณเลือกอะไรหมายความว่าตอนนี้ความพอใจเนี่ยถ้าเลือกหลายอันคุณก็เอาว่ามันดีหลายตัวแต่ถ้าเลือกตัวเดียวเลยเอาฟันธงตัวเดียว
อ่ะ ถ้าให้เลือกจริงผมต้องเลือกโคลัมเบีย
เอาเลือกโคลัมเบียเพราะอะไร
เพราะว่าตัวเนี้ยคือเป็นไม้ใหญ่มันใช้ทำเสาทำอะไรอย่างเนี้ยได้อย่างเดียวแต่ว่าโคลัมเบียเนี่ยมันสมมุติว่า
อ๋อ ไปได้หลายแนวไปได้หลายประโยชน์
คือได้หมด คือมีขนาดกำลังใช้อ่ะ
โอเคเข้าใจแล้ว
ตัวเสาผมเอาใช้ยักษ์น่านแทนหรือว่าตัวอื่นแทนได้ ซึ่งมันใช้น้อยในเสาคืองานพวกเนี้ยมันต้องเป็น อาคารหรือว่าพวกสถาปัตย์สถาปนิกอย่างงานอาจารย์สมจิตงานโครงสร้างใหญ่ๆซึ่งผมไม่นั่นอ่ะแต่ถ้าตัวเดียวคือถ้าเลือกได้ตัวเดียวผมก็ไปโคลัมเบียเพราะไม้มันจะ
อ๋อ
อเนกประสงค์มากกว่าลำประมาณ คือลำที่ใช้งานเยอะจริงๆในท้องตลาดอ่ะ2 ถึง 4 นิ้วครับ
ตอนนี้มีตัวอย่างใกล้ๆมือไหม
มีใกล้ใกล้ก็คือตัว
ไปดูหน่อย ไป จริงๆแปลงนี้เป็นแปลงน้อยๆนะนี่ยังไม่ได้แปลงยักษ์ไม่ได้แปลงใหญ่
ใช่ใช่ คือตัวนี้ใช่กระดาวหลวงแต่ผมเอามาปลูกแยกไว้นะครับผมแต่ว่าพอปลูกแล้วเนี่ยมันเหมือนโคลัมเบียทุกอย่างเลยครับผม
อ๋อ อ๋อนี่ขนาดนี้ไซส์
ตัว ใช่ใช่ใช่
นี้ประมาณ2 นิ้วกว่าๆยังไม่ถึง3
ใช่ใช่แต่ว่าตรงนี้มันอยู่ใกล้ตัวอื่นมันก็เลยไม่เต็มศักยภาพของเขาแต่ถ้าเดี๋ยวไปอีกแปลงนึงจะเห็นว่ามันจะอยู่ประมาณเต็มที่ก็3-4 นิ้วกำลังสวยเลยฮะ
อ๋อ
คือตัวนี้คนละทรงกับหนามน้อยหนามน้อยจะทรงแบบโคนใหญ่ปลายเดียวถ้าไม่เต็มที่ของเขาอ่ะเห็นไหมแต่ตัวเนี้ยมันจะเสมอต้นเสมอปลายสูงขึ้นกว่าครับผมแล้ว
อ่า อ๋อ
ลำในท้องตลาดที่จะใช้เนี่ยอย่าง แคร่บันได
อ่า
พวกโต๊ะเก้าอี้เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะใช้ไม้ประมาณนี้มันจะเข้า2
ไซส์นี้ สอง
นิ้ว2 นิ้วครึ่งแล้วไม้ ไม้เล็กไม้นิ้วไม้ทำโครงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือตัวเนี้ยสมมุติว่าเราทำเป็นแม่บันไดเนี่ย
อ่า
ไม้ไผ่เราเจาะรูใช่ไหม
อ่า
ไม้2 นิ้วเจาะใส่รูก็คือมันต้องใส่รูประมาณไม้นิ้วหรือว่า6 ขุนนิ้วนึงอ่ะพี่
อ่าอ่า
เนี่ยเจาะรูคือถ้า2 นิ้วแล้วเจาะรู2 นิ้วไม่ได้มันต้องเป็นปากฉลามอะไรพวกนี้อีก
อ่า อ่าอ่า
ครับผม
ก็หมายความว่าถ้าเกิดยาโตไอตัวนี้ใช้เยอะที่สุดมีปริมาณต้องการในตลาดเยอะสุด คือโคลัมเบีย
ผมใช่ใช่ ใช่เพราะว่าอย่างพวกที่ใช้จริงก็ไผ่เลี้ยงไผ่อะไรพวกเนี้ยก็โคลัมเบียทดแทนได้ฮะไซส์ก็
อ๋อ
ขนาดใกล้เคียงกันกับไผ่เลี้ยง
ถ้าเราตัดลำขาย
ครับ
ให้เขามาซื้อ
ครับ
ให้เขามาตัด ตอนนี้ไซส์ที่คุณบอกว่าประมาณที่เราจะมี2 นิ้วครึ่ง3 นิ้วเนี่ย
ครับ
ออกจากสวนโคลัมเบียเนี่ย
ออกจากสวน
ให้เขามาตัดเองนะ
เขามาตัดผม
ตีไว้เท่าไหร่
มีจำนวนอะไรจริงๆแบบไม่ใช่ลำสองลำนะ60 บาทผมขายได้นะพี่
60 บาทจำนวนถึงว่าเป็น500เลยเกินไหม
มีจำนวนหลัก
น่าจะเลยไหม
ผมมี ตีต่ำๆว่าผมมีสัก500-600 กอ
500-600 กอหนึ่งได้ 4 ลำได้ไหม
จริง 600 กอ โอ้ของเป็น20
เกิน เหรอ
ก็หมื่นลำแล้ว
อ๋อก็แปลกโอ้ ผมว่าอย่างนี้ก็คือ
มี ก็พี่นับกอเนี่ยถ้าลำไซเนี่ย
มันเยอะ
ใช่ใช่
ไม่ เรามามองว่าทางนี้ก็คือคุณกำเงินอยู่ในมือนี่เอาตีว่าเมื่อกี้บอกเป็นหมื่นลำเหรอ
ก็หมื่นลำฮะ
หมื่นลำคูณได้60 บาทนี่600,000นะ ตีว่าใกล้ๆล้านหนึ่งเลยนะถ้าเกิดว่าเราละเอียดกันจริงๆนี่เงินเยอะนะแต่ว่าหมายความว่าความแก่อะไรนี่ใช้ได้แล้วใช่ไหมตอนนี้ 9 ปีแล้วใช่ไหม
ก็ ใช้ได้ 2นิ้วใช่ใช่ตัว2 นิ้วลำอายุเกิน4 ปีแล้วอายุลำฮะอายุลำ 2 นิ้ว
โอเคเกิน4 ปีแล้วนะ
เกิน4 ปี 3-4 ปี
ตัวนี้เนี่ยพวกที่นักวิชาการอะไรเขา test อะไรนี่มาดูกันหรือยังหรือว่าชาวบ้านเรา
อ่า
test ก็ผ่านแล้วอะ
มีกำลังจะ test ก็ของ ของมหาลัยจะเข้ามา
อ๋อ
แล้วก็ที่ test ไปก่อนหน้านี้เอาไปก็มันจะมีโรงไฟฟ้าเชียร์มวลเอาไป
อ่า
test
อ่า
ชุดอาจารย์จีระชุดอะไรเอาไป test แล้วก็ผล
อ่าอ่า
test เป็นยังไงผมก็ไม่รู้เพราะชุดนั้นเอาไปบดไปอะไรด้วยหลายตัวแล้วก็มีตอนนั้นนักวิชาการจาก
ไม่
เกษตรก็มาแต่ผมก็เห็นเงียบไปอ่ะครับผมแต่2-3 ปีก่อนอ่ะจะเข้ามาหาผมมาเก็บข้อมูลแล้วก็เห็นก็เงียบไปผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ
ทีนี้ถ้าเราหวังเจอลูกค้ารายใหญ่เลยไซส์ที่มีคือ 2-3 นิ้วตอนนี้มีแน่ประมาณ10,000 ลำตัวของไผ่เก้าดาวหนามน้อยประมาณ1,000
มี
ลำนี้ใกล้เคียง
ครับ
1,000 ลำนะครับถ้า
โอ้ไม่
หรือไม่ถึง
ไอตัวหนามน้อยมันสเปคที่เขาใช้งานได้เนี่ยอยู่
หนามน้อย
3-4 นิ้วหลักร้อยลำอะ 200-300 ลำได้
อ๋อโอเคโอเคอ้าวก็จะได้รู้คร่าวๆถ้าใครสนใจลำตอนนี้คุณเก๋เปิดขายละนะครับมีทั้งรูปแบบตัดให้หรือส่วนใหญ่ คุณสามารถตัดด้วยได้ไหมหรือว่า
ตัดด้วยได้เพราะผมคือต้องระบุสเปคมาว่าสมมุติว่าคุณต้องการ6
อ่า
เมตรปิดหัวปิดท้ายอะไรอย่างเนี้ยคือมันจะมีระบุหรือว่าแบบตัดปล่อยสุดปลายอะไรอย่างเนี้ย
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
ก็ได้หมดขึ้นอยู่กับว่าคุณเอาไปทำอะไร
เว ถ้าเราตัดให้เมื่อกี้บอกว่า60 บาท
ครับครับ
เราจะบวกอีกเท่าไหร่15 20 30 100หนึ่งเรื่อยบวกค่าแรง
คือบวกค่าแรงไปขั้น
ส่วนใหญ่
ขึ้นอยู่จำนวนอ่ะผมว่าขั้นต่ำก็ต้องมี20 บาทครับผม
20 บาทที่บวกเข้าไปแสดงว่าถ้าตัดให้ก็80
ก็คือตีว่า
บาทแล้ว
เป็นขั้นต่ำอะ
เป็นขั้นต่ำแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ซื้อเยอะ
ขึ้นอยู่สเปค
ก็ว่ากันลดหย่อนนิดหน่อยนะ
ก็ว่ากันไปฮะ
โอเคนะครับใครสนใจเรื่องของเก้าดาวหนามน้อยเก้าดาวโคลัมเบียเอาลำไปใช้งานจะเอาลำไปเทสอะไรก็แล้วแต่นะครับโทรมาเบอร์
0952924567ครับผม
เผื่ออยากจะมาชมก่อนจะมาซื้อมาหาเนี่ยเราต้องก็สถานที่คือต้องนัดหมายก่อนแหละแต่นี้ปลูกจริงๆสถานที่ปลูกจำนวนเยอะๆเนี่ยมันอยู่กี่ไร่แล้วก็อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
หรือ อยู่ที่
เขาเรียกอะไร
พระแสงเนี่ยอำเภอพระแสงตำบล
ห้วยทรายขาวไหม
ห้วยทรายขาวห้วยทรายขาว
ตำบลห้วยทรายขาวแต่ต้องนัดหมายแล้วพวกง่ายพรวดมาเลยไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่ามันอยู่ลึกลับ
ก็มันมีอยู่20 ไร่อะครับผม
อ๋อโอ้โห
ที่นั่นเดี๋ยวค่อยพาไปดูอีกทีนึงฮะอาจารย์
ก็ขอให้รู้ว่าเรามีศักยภาพพอไม่ใช่ปลูกตัวอย่างแค่2 กอมือง่ายนะทำจริงๆจังๆนะครับ
คือถ้าใครจะต้องการแบบว่าให้แช่น้ำยาอะไรอย่างนี้ก็ได้เพราะว่าบ่อแช่ผมก็กำลังจะเสร็จอยู่ฮะใช่ใช่
อยากรู้ปกติก่อนนะอันนี้ความเราตัดปล่อย
ครับ
ตัดให้ด้วย80 บาทแช่นี่มันจะบวกกี่เท่าเช่นบวกไป1
ครับ
เท่า2 เท่าหรืออะไรยังไง
ปกติแช่เขาก็จะบวกไปเท่าตัวเพราะมันต้องผ่านการล้างการเจาะอะไรพวกนี้
ค่าแรงเรา
ครับแล้วก็
งานเยอะขึ้น
แช่เนี่ยไม้มันจะตากแห้งเก็บอะไรอย่างเนี้ยครับผมก็ส่วนใหญ่มันต้องขัดล้างอะไรก็คือไม้พร้อมใช้อ่ะก็
แสดงว่า
ก็น่าจะอยู่ประมาณ100กว่าๆครับผม
อ๋อ
ก็
ถ้าไม้แช่น้ำยา
ใช่ใช่
เราก็ต้องมาเก็บเขาเรียกมัดจำก่อนนี่เพราะว่าไม่งั้นนี่โอ้โหกว่าฉันจะลงทุนทำอะไรให้เรียบร้อยก็มันก็จะใช้เวลาถูกไหมครับ
อืมคือจริงๆอ่ะ
อ่า
ถ้าแช่น้ำยายังไงผมก็ทำอยู่แล้วแต่ว่าสมมุติคุณต้องการ
อ่า
การแบบด่วนหรือว่ามีปริมาณมาเร่งผมเนี่ย
อ่า อ่า
ต้องมีมัดจำแต่ถ้าเกิดว่า ถึงเวลาที่คุณซื้ออะ
อ่า
ถ้านานไปอ่ะก็คือผมบ่อแช่เสร็จผมก็ต้องเทสออกไปทำไปอยู่แล้ว
อ่าก็โอเคก็ควรจะถ้าสั่งกันจริงๆจังมันควรจะรับมัดจำเพราะว่าไม่งั้นนี่อย่างว่าคนผลิตก็อย่างว่าไม่รู้คุณเอาจริงไม่จริงอะนะ
ใช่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 
เอาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอะแม้แต่ลุงทำพันธุ์หรืออะไรก็แล้วแต่มันก็ถ้านิดๆหน่อยๆไม่ต้องแต่ถ้าเกิดคุณเอาเยอะๆมันก็ควรจะมี
คือตอนเนี้ย ถ้าเก้าดาวอ่ะ
อ่า
มันต้องเป็นคือราคาที่ผมพูดไปเมื่อกี้
อ่า
มันจะสูงกว่าไผ่เลี้ยงอยู่นิดหน่อย
อ่า
ใช่
อ้าวตรงๆเลยลุงอยากรู้คำหนึ่งทั้งประเทศไทยเนี่ยคุณเองเนี่ยรู้ตัวหรือเปล่าว่าคุณเป็นเบอร์หนึ่งของเก้าดาวหรือว่าจริงๆมีใครใหญ่กว่าคุณอีกแต่ผมมองว่าตอนนี้นะที่มีลำออกไปเนี่ย
ครับผม เอ่อ ใช่
ณชั่วโมงนี้ก่อนนะแต่อนาคตข้างหน้าไปแอบปลูกไว้อีก
ครับ
3,000 ไร่นี่เราไม่รู้นะ เราว่า
ที่ผมมีข้อมูลอยู่นะ
อ่าอ่า
คือที่ประสบความสำเร็จแล้วก็มีลำสู่ตลาดจริงๆอ่ะ
อ่า อ่า
ก็มีแต่ผมเนี่ยแหละ
เราก็มองว่าเพราะว่าไปดูมาก็คือแต่ว่าไม่แน่อย่างที่ว่าเดี๋ยวใครเขาไปแอบทำไว้สัก
แต่ ใช่ อ่า แอบ
3,000 ไร่
ใช่ใช่รู้แต่ว่ามันไม่มีแบบ
จำนวน
ไม่ไม่ไม่ได้โตแล้วก็ลำไม่ได้คุณภาพคือลำไม่แก่ลำอายุลำยังไม่ได้เท่าผมอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ ยังไม่ได้โอเคโอเค
คือถ้าต้องการแบบสร้างอาคารหรือว่าสร้างอะไรที่ใช้เอกลักษณ์ของเก้าดาวอ่ะก็คือผม
อ้าว กิ้งกังมาได้เลย
มีจำนวนใช่ใช่ใช่มีจำนวน
โอเคนะครับเราปิดคลิปนี้นะครับขอบพระคุณนะคร
ครับครับสวัสดีครับ
ับขอบพระคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ